พี่น้องเอ๋ยบุญมีใดเป็นนายให้เขาเพิงคันแม่นบุญบ่พร้อมแสนสิดินก็บ่าวได้คันสิคอยแต่บุญมาค้ำคันบ่ทำก็บ่แม่นคอยแต่บุญส่งให้มันสิได้หอมใดคือดังเฮามีข้าวบ่เอากินมันบ่อิ่มมีลาภคันบ่เอาก็คุยทางท้องบ่ฮ้อนเต็มได้แล้วค่ะพี่น้องคะกาเมื่อพึ่งตนเองได้ก็ย่อมเป็นที่พึ่งของคนอื่นประการแรกจึงพึ่งตนเองให้ได้ก่อนเนาะทุกอย่างก็ย่อมอยู่ที่ตัวเฮาเองอยากได้บุญต้องทำเองอยากกินข้าวอิ่มก็ต้องกินเองกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าช่องเฟซของบัวพันธ์ชัยพิมพ์ค่ะคลิปนี้บัวขออนุญาตนำความเชื่อความศรัทธามาเล่าแบ่งปันซึ่งถือว่าศึกษาไปพร้อมๆกันพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องคะซึ่งบัวก็ได้ถอดความรู้มาจากท่านผู้เพิ่นรู้เนาะมาอีกเที่ยนึงถ้าผิดพลาดหรือว่าบ่เห็นพ้องสามารถแจ้ง อ่าแจ้งแสดงความคิดเห็นได้เด้อสุคนค่ะพี่น้องคะก็คิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะก็เพิ่นว่าการหล่อพระพุทธหรือว่าการสร้างพระพุทธรูปการหล่อพระนี่ก็เป็นบุญเป็นบุญยิ่งใหญ่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ค่ะเพิ่นว่า ซึ่งก็ บุญกุศลนั่นก็ต้องขึ้นอยู่ที่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามศีลนำเด้อพี่พี่น้องค่ะก็ ประการแรกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นว่าเนาะทำให้เกิดในตระกูลสูงส่งได้เข้าถึงฐานะอันสูงส่งเพราะขึ้นชื่อว่าบูชาบุคคลผู้ควรบูชาคือพระพระบรมเอ่อพระพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดค่ะ ประการที่สองผู้ที่ทำบุญหล่อพระจะเป็นที่เคารพนับถือเกรงใจของเหล่ามนุษย์และเทวาเพราะหล่อพระให้คนเคารพกราบไหว้ได้ยกใจผู้ที่มากราบไหว้ให้สูงขึ้นสูงส่งขึ้นไปเนาะค่ะเนาะประการที่สามผู้ทำบุญหล่อพระจะเป็นผู้ที่มีปัญญาเลิศเพราะได้ทำบุญใหญ่ที่ประกอบไปด้วยปัญญาเล็งเห็นองค์พระที่หล่อขึ้นว่าจะเกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติอย่างมหาศาลทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้าตราบนานเท่านานประการที่สี่ผู้ที่ทำบุญหล่อพระจะอายุยืนขึ้นชื่อว่าได้ต่ออายุพระศาสนาให้ยาวนานประการที่ห้าผู้ทำบุญหล่อพระจะมีรูปร่างงดงามสง่า เพราะได้หล่อองค์พระที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทั้งสามสิบสองประการและในชาติที่บารมีเต็มเปี่ยมก็จะได้ ลักษณะมหาบุรุษค่ะประการที่หกผู้ที่ทำบุญหล่อพระก็จะเป็นผู้ที่สามารถที่ที่ได้เกิดในปฏิรูปเทศในแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเพราะได้สร้างเหตุเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะประการที่เจ็ดค่ะบุญจากการหล่อพระเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากสามารถไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าจากหนักให้เป็นเบาจากเบาให้หายแม้ตายไปก็ไปดีค่ะพี่น้องคะประการที่แปดจาก หลังจากละโลกไปแล้วบุญจากการหล่อพระจะซอยให้ได้ไปเสวยทิพยสมบัติถึงพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขและกาอธิปไตยบ่ประมาทเนาะประการที่เก้าเมื่อลงมาเกิดเป็นมนุษย์จะเข้าถึงความเป็นมหาเศรษฐีได้โดยง่ายถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติ โภคสมบัติ แล้วก็อันมากมายเพราะว่าได้บริจาคทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาค่ะเพิ่นว่าค่ะ ค่ะประการที่สิบเมื่อผู้ที่ทำบุญหล่อพระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจะสามารถเข้าถึงองค์พระภายในโดยง่ายเป็นเหตุให้หมดกิเลสบรรลุมรรคผลนิพพานและเข้าถึงที่สุดแห่งธรรม ค่ะ พี่น้องคะสรุปแล้วโดยรวมทำบุญหล่อพระได้อานิสงส์หลายประการฉะนั้นขอเชิญทุกท่านได้พิจารณาบุญในส่วนนี้คลิปนี้บัวก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชื่นชมขอกำลังแรงใจกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้อัดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะ